อันนั้นก็วิถีชีวิตของ ชาวภารตะก็อาศัยคงคา คงคาคงเชื่อคงคาคงชื่อคงคาคงช่วย ก็ช่วยชีวิตของคนให้ได้อยู่ได้กินเขาก็กินน้ำดื่มน้ำได้สบาย ไม่ได้อะไรมากมายแล้วก็มีศรัทธา เวลาน้ำมาหรืออะไรมันก็ทำให้เขาก็อยู่ไม่ได้เขาก็เลยว่าเป็นฝั่งนรกก็ไหลจากทางทิศใต้อันนี้ทางทิศใต้นะครับนี่ทางทิศเหนือนี่ทางทิศตะวันออกครับไหนน้ำนี่จะไหลจากทางทิศใต้ขึ้นทางทิศเหนือนะครับที่นิ้วนะครับตรงหน้าผาก แล้วก็ตรงตาเนี่ยเป็นตาที่สามของพระศิวะนะครับก็คือตานี่จะลืมมาก็ต่อเมื่อมีภัยขึ้นมา คือจะปกป้อง สิ่งชั่วร้ายอันนี้เป็นลักษณะของ ความเป็นเรียกว่าตาที่จะทำร้ายสิ่งชั่วร้าย นั่นก็เป็นวิถีมี <coughs> เทศกาล แล้วก็ มีทุกวันก็คืออารตีบูชาครับก็คือบูชาไฟ อารตีครับแล้วก็ มีพระราชวังของกษัตริย์ มากมายนะครับที่มีโอกาสเพราะว่าในสมัยก่อนกษัตริย์ของอินเดียก็มีเยอะนะครับ เช่นเมืองใจปู้เมือง แคว้นกาสีแคว้นมัชชีวัด แคว้นต่างๆก็มีพระราชา แต่ว่าก็ มาในยุคหลังที่อังกฤษครอบครองก็ยุบพระราชาเหล่านั้นแต่ว่าเขาก็ยังมีบทบาทมี เรียกว่ามีทรัพย์สมบัติที่จะ สร้างเป็นโรงแรมพวกโรงแรมตาร์โรงแรมพวกอะไรนะครับเขาเรียกว่าเป็นของพระราชา แล้วก็ประชาชนทั้งหลายอำนวยความสะดวกให้แก่ ประชาชนให้แก่เรียกว่าเทพเจ้าก็ดูแลประชาชน มีเทพเจ้า 30,000 กว่าองค์นะครับมี 30,000 กว่าองค์แล้วก็ มีวัดก็คือเป็นมันดินเขาเรียกว่ามันดินมันดินนี่ก็ไม่ได้ บางอันก็ไม่ใหญ่นะครับมีประมาณ2 เมตร3 เมตรนี่ก็อยู่ได้แต่ว่าถ้าเป็นวัดใหญ่ก็มีนักบวชมีอะไรอยู่นะครับนั่นก็เป็นลักษณะ ของความเป็น <coughs> คือคนอินเดียเขาก็จะ ไม่ได้ไปวัดใหญ่แต่ก็ไปวัดข้างๆบ้านไปวัดข้างๆบ้านเป็น เรียกว่าได้ไปบูชาเช้ามาเขาก็ไปบูชา ด้านในวัดก็จะมีศิวลึงเขาก็ไปบูชาแล้วก็เย็นมาก็จะบูชา พอพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้นะครับพระอาทิตย์ขึ้นก็จะโอ้รุ่งเรือง ชีวิต วันใดที่ได้เห็น พระศิวะเห็น พระอาทิตย์ชีวิตจะแจ่มใสนั่นก็เป็นลักษณะที่ ประชาชนเขาก็ให้ความ เคารพให้ความศรัทธาเรียกว่า คงคาคือสายธารแห่งศรัทธาที่นำพาคน 1,300 ล้านให้อยู่ได้ยังมีความสุข ฉะนั้นก็ถือว่า เป็นวิถีชีวิตให้เราได้มาคิดว่า แม้แต่แม่น้ำเขาก็ยกขึ้นมาบูชาได้ ยกขึ้นมาบูชาได้ให้เป็นกิจกรรมให้เป็นสิ่งที่ประชาชนได้ มีส่วนร่วมในการที่จะ ได้ สร้างหรือว่าได้ทำกิจกรรมนั้นๆ เช่นอารตีบูชาก็จะบูชาที่ท่าทัศสวเมธก็จะมีพวกพราหมณ์เป็นผู้กระทำพิธี ประชาชนทั้งหลายก็จะมาไม่มีวันหยุดราชการครับ ถึงโควิดเขาก็ไม่มีไม่มีแต่ว่า เราก็ได้ มาดูมาเห็น ได้เข้าใจว่าวิถีชีวิตเขาก็อยู่แบบเรียบง่ายเรียบง่ายแล้วก็มีการเล่นว่าวนะครับเล่นว่าวตอนนี้หนูเห็นไหมข้างบน มีเยอะนะครับว่าวอินเดีย เขาก็ทำก็เล่นเป็นสนุกสนานครับ เป็นวิถีชีวิตเป็นปกติ แล้วก็ข้างในนี้ก็เป็นเมืองที่ซับซ้อนนะครับมาเข้าไปนี่หลงเลยนะเพราะว่ามันกว้างแล้วมันคับแคบแล้วมันแบบยังไงมันซับซ้อนอ่ะมัน หลายพันปีมาแล้วนะครับ เป็นตำนาน ตำนานแห่งพาราณสี
คนโทรมาครับ มีคนโทรมา มีคนโทรมาครับ
อันนี้เป็น อะไร ก็คนละกา <laughs> ไม่ก็บ้านเขา นั่นนะ นี่วัดนี้ก็สวยนะฮะโยมวัดนี้ก็สวย เป็นศิลปะ ข้างหน้าก็เป็นพระราชวังข้างหน้าก็เป็นพระราชวัง เป็นเนี่ยประชาชนเขาก็มาอาบเนี่ยครับมาอาบมาอะไร ไอ้ตรงช่องนี้ก็จะเป็นที่บูชาธาตุทั้งสี่ครับก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เวลานั้นเขาก็จะมาบูชาตามนี่แหละครับตามช่องเนี่ยตามช่อง ก็จะเอาดินมาก่อเป็นธาตุแล้วก็ เอากำยานมาบูชา แล้วก็ ยิ่ง ทีปวารีลอยกระทงเขาก็จะมี บูชายิ่งใหญ่แล้วก็ฉัตรบูชาเขาก็จะเอากล้วยเอาอ้อยเอาอะไรที่เขาทำได้ครับก็จะเอามาวางบูชาเต็มหนุนแม่น้ำคงคาแล้วก็ผู้หญิงก็จะลง มีเขาเรียกว่าให้ ประมาณ แต่ละกลุ่มก็ใช้คนหนึ่งเพื่อจะลงที่บูชาแล้วก็ กังกามาตายีกังกามาตายีมันหนาว สีก็คือไว้ อาจจะมา มันหนาวอ่ะกังกามาตายีมันอยู่นานนะเป็นชั่วโมงครับแล้วก็กังกามาตายีมาตาก็คือคุณแม่ ครับคุณแม่ก็แม่คงคา คังคาก็คือพระแม่คงคานะครับกังกมาตายีคือคุณแม่คงคา กังกามาตายีกังกามาตายีกังกามาตายีมันหนาว เสียงมันสั่น นั่นก็เป็นวิถีชีวิตที่ ให้เรานี่เป็นพระราชวังนะโยมนี่เป็นพระราชวัง เป็นพระราชวัง คือกษัตริย์แต่ก่อนเขาก็มีเงินมีทองเขาก็มาสร้างแล้วก็ตั้งชื่อตัวเองไว้นะครับว่าท่าไหนท่าไหน มีทั้งหมด84ท่านะครับ84ท่า อาตมาตกประโยค6ก็ไอ้ลีลาหญิง45ท่า <laughs> อันนี้มี84ท่า เป็นลักษณะความ ก็เป็นความ เจริญรุ่งเรืองของอารยธรรมของ ลุ่มแม่น้ำคงคาแล้วก็มีแม่น้ำสินธุมีแม่น้ำ ห้าสายแม่น้ำยมุนาแล้วก็ที่จุฬาตีกูลนะครับก็จะมีแม่น้ำคงคายมุนาและสารสวดีไหลไปบรรจบกันแต่ว่าเห็นสองสายคือแม่น้ำคงคากับยมุนาแต่ว่าแม่น้ำสวดีมันโผล่ขึ้นอย่างเงี้ยครับมันดอน เขาก็มีความเชื่อตามคัมภีร์เขานะครับเขาก็ได้ มีความเชื่อนี่ครับเป็นพระราชวัง มีชื่อพระราชาที่ ได้สร้างครับ นู่นนะครับทรายเขาเยอะแยะนะครับสามารถที่จะ ใช้ได้สามารถที่จะนำไปใช้ได้ แต่ว่า ข้างบนข้างโน้นก็จะมีกะโหลกศีรษะเยอะนะครับพวกอะไรเพราะว่าน้ำมันจะหมุนขึ้นไปข้างบนลงไปที่ทราย โน้นฝั่งซ้ายเนี่ย ไม่ใหญ่ยังไปทำน้ำมนต์แล้วไปได้ <laughs> ก็เป็นลักษณะ เขาก็ถ้าเขาพัฒนาดีๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นพระราชวังครับ ความสวยงามของ พระราชวังเป็น สถานที่ตัวนี้เขาก็ทำแลนด์มาร์คตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะผ่าน
แล้วพระราชวังตอนนี้มีคนอยู่ไหมคะ
ก็มีครับมีนั่นกางเกงในลอสซี่ของพระราชา เอากันเนี่ยนั่น แขวนอยู่ในไงตรงโดมนี่ตรงโดมเนี่ย ปิวแว่งแว่ง โอ้ตามไปหายายเนาะ โน่นข้างบนนั่นเห็นไหมนั่นน่ะตากแขวนตั้งแรงตั้งแรงกันนะ เห็นไกลกางเกงในลอสซี่ของพระราชา อันนี้ก็เป็นประชาชนที่มาจากต่างรัฐนะครับก็เขาก็มา บูชา พอบูชาเสร็จเขาก็จะไปขึ้นไปก็จะมีพวกพราหมณ์นะครับก็เอาสีเอานั่นมาแต้มตรงหน้าผากเนี่ยครับเป็นเครื่องหมายสวัสดิเครื่องมงคล เวลาลงมาก็ไม่ได้อาบเลยนะครับเขาก็ไหว้สี่ทิศก่อนนะครับไหว้สี่ทิศ
ที่เผาศพ
พอไหว้เสร็จก่อนที่จะขึ้นไปเขาก็ไหว้
ที่เผาศพคนเต็มนั่น
โอ้นั่นไง
เดี๋ยวยังไม่ถึงครับโน่นข้างหน้าน่ะที่เผาศพครับที่เผาศพ
ควันจุ้งๆมัน
นั่นน่ะที่ควันขยงขยงด้านหลังนั่นก็คือมรณังโฮเทลครับโรงแรมรอความตาย มรณังโฮเทล ครับเป็นโรงแรม รอความตายเวลาพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้อง
ไฟมันลุกกี่กล่อง
ใกล้จะตายก็เอามาเนี่ยนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยนี่มรณังโฮเทลนะครับนี่ ข้างๆกับที่เผาศพนะครับ นั่นนะเป็นที่มรณังโฮเทล โรงแรมรอความตายนี่เป็นท่าเผาศพท่า มณิจันทิกาฆาตนะครับเอาประชาชนก็ เวลาที่เขามา พอตายก็ เอามาเผาแต่ว่าต้องเป็นวรรณะ พวกพราหมณ์วรรณะสูงครับวรรณะต่ำก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งโน่นนะครับ เรียกว่าท่าลิจันทิกาฆาต
นี่เผากันควันขึ้นอย่างนี้เลยอ่ะ
ครับ อันนี้เขากำลังทำประตูสวรรค์ครับตรงนี้ครับเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของอินเดีย เขาก็ทำสวยงาม แล้วก็ นี่นะครับนี่ตรงเนี้ยเนี่ยที่เราเห็น สี่เหลี่ยมนะที่มีเสานั่นนะก็คือมรณังโฮเทล โรงแรมรอความตาย ก็เป็นมูลนิธิเป็นอะไรเขาก็เวลาที่ พ่อแม่
นับกองไฟอ่ะ
ป่วยไข้ก็เอามารักษาไว้ตรงนี้ ก็เวลาตายก็เอาลงมาเผา
พอกล่องไฟลุกอ่ะมันมีกี่กล่องนับอ่ะ
ก็มีเยอะนะครับนนไฟ นั่นนะ ตรงนั้นนะเป็นบ้านนายโสมะครับตรงนั้นนะ ตรง เหลืองๆครับเป็นบ้านของนายโสมะ
อ๋อ
ส่วนไฟที่ไม่เคยดับมันอยู่ในโดมเนี่ยก็กลมๆเนี่ยครับกลมๆข้างๆบ้านนายโสมะเนี่ย นั้นไฟจะไม่เคยดับไม่เคยดับเพราะว่านายโสมะจะต้องรักษาไฟสมัยก่อนพระศิวะมาอาบน้ำแล้วก็เผาศพที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ได้เขาเรียกว่าไม่เอาไฟไปแล้วก็เอาให้เก็บไว้ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นนายโสมะก็คือเป็นผู้รักษาไฟ อันนี้ยังน้อยนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหเต็มหมดเลยครับเนี่ยครับเต็มหมด
หกศพ เนี่ยไฟแต่ละกล่องนะกล่องละศพ
ครับมีเยอะ ปกติข้างบนก็มีเต็มนะครับวันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่
นับพอเหรอ ห้า
นั่นน่ะเวลาที่เขาเอามานะครับนั่นน่ะวางอยู่ตามนั่นน่ะตรงท่านะครับที่เอามาล้างศพก่อน
นับพอเราบนหนึ่งสองสามสี่ โอ้ หลายอยู่ห้าหกเจ็ดแปด
ครับนั่นแหละเอามาพอมาเอามาล้างแล้วก็ไปวางไว้ตรงนั้นนะครับนั่นนะวางไว้ตรงท่าน่ะตรงเห็นไหมตรงมันยืนเนี่ยฮะตรงที่ดอกไม้เหลืองๆอ่ะ
เก้า
อื
นั่นนะครับนั่นนะ
ม
เก้า
นั่นคือศพเหรอคะที่
ศพ
นั่นศพนะครับวางอยู่2
วาง
ศพ3 ศพนะ
รอเผาเหรอคะ
ไม่ใช่รอเผานะครับรอ
เก้าศพอ่ะ
ศพ
อ๋อจะเผาวันนี้เลยกับเจ้าเนี่ย
โอ้เผาวันนี้เราไม่รอพรุ่งนี้ละนี่แหละจะวางอยู่ตรงนั้น แล้วผู้หญิงก็ไม่ได้มาที่นี้นะครับ นี่เป็นแลนด์มาร์คเป็นประตูสวรรค์ก็เรียกประตูสวรรค์นะครับนี่ที่เขาทำใหม่นี่ สวยงามนะครับเป็นแลนด์มาร์คของเมืองพาราณสี2 ปีเขาก็สามารถที่จะพัฒนาได้ สวยงามก็เรียกว่าเป็นประตูสวรรค์ครับ
แล้วเขามาเก็บกระดูกมันไม่เก็บ
ไม่เก็บนะครับพอตายเผาเสร็จก็เขี่ยลงแม่น้ำนะครับแล้วก็เอาหม้อดิน ใส่น้ำแล้วก็ อธิษฐานลงที่มองลงไปที่แม่น้ำคงคาแล้วก็โยนข้ามศีรษะให้หม้อน้ำมันหล่นลงมาแล้วก็แตกแล้วก็เสร็จแล้วก็เอาหม้อดินอีกนิดหนึ่งไปใส่น้ำไปเอาไปแขวนไว้ที่ต้นโพหรือต้นไทร แล้วก็เอาเงินใส่ก็หยดเจาะตูดให้มันรั่วให้มัน หยดติ้งติ้งครับ
ระบาย
ก็ทำเป็นการตรวจน้ำ ต้อง15 วัน15 วัน เอาไปจึงจะไปทุบหม้อแล้วก็ไปทำบุญให้แก่ญาติ อันนั้นก็เป็นวิถีชีวิตเป็น ความเชื่อเรื่อง ต่างๆเราก็มาดูมาเห็นโน่นที่ไฟนั่นเป็นท่า ทัศสวเมธนะครับเป็นท่าบูชาด้วยม้าแล้วก็อารตีบูชาก็อยู่ตรงโน้นนะครับ เราก็จะบูชา ประชาชนทั้งหลายก็จะมา นักท่องเที่ยวทั้งหลายก็ต่างที่จะไปดูอารตีบูชา แต่เราก็มาดูมาเห็น เราคงไม่เข้าไปร่วมหรอกเพราะว่ามันขิวไอ้ควันเรือนะครับควันเรือ มาดูมาเห็นในเข้าใจ <coughs> วิถีชีวิต ของประชาชน ที่ อาศัย แม่น้ำคงคาอาศัยความ เรียกว่าถ้าตราบใดภูเขาหิมาลัยไม่เหือดแห้ง อินเดียก็อยู่ได้อย่างมีความสุขเพราะว่าน้ำที่มันละลายจากน้ำแข็งก็ไหลลงมาตามแม่น้ำคงคา ดังนั้นคงคาไม่เคยเหือดแห้งไม่เคยเหือดแห้ง แล้วก็เป็นสายธารแห่งศรัทธา เป็นสายธารแห่ง เรียกว่าวิถีชีวิต ได้เกิดมาได้มี ส่วนที่จะ ดูแลประชาชน เขาก็ยกน้ำขึ้นมา ให้ประชาชนได้ บูชา ยกน้ำขึ้นมาให้ ประชาชนได้ ศรัทธาในพระแม่คงคา เขาก็มี สิ่งที่สำคัญตรงนี้ก็เป็นพระราชวังเป็นราชวัง ที่เห็นไฟนั่นนะครับนั้นเป็นที่บูชา ที่ทัศสวเมธที่ แล้วก็ เขาก็เอา พระธาตุพระเจ้าเจตสิงห์ได้นำพระธาตุของพระเจ้ามา ลอยตรงนี้เขากลัวว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ขึ้นสวรรค์ เป็นความเชื่อของฮินดูเขา แต่ว่าเทวดาคงไม่ได้เอาไว้ตรงนี้นะครับคงเอาไปเก็บไว้ ในสถานที่เหมาะสม ดังนั้นก็ <coughs> เราก็มาดู มาเห็น ให้เข้าใจ ว่าทำไมอินเดียเขาจึง สามารถที่จะอยู่ได้ทำไมอินเดียเขาถึงรักษา อารยธรรม แห่งแม่น้ำคงคาแห่งแม่น้ำสินธุได้ ยังมีความสุข ดังนั้นก็ถือว่าไม่ธรรมดา ชาวโลกจะเปลี่ยนไปอินเดียเขาไม่เปลี่ยนไปนะครับนี่เห็นไหมคนเต็มเลยครับเนี่ย ถ้าทางขวามือเนี่ย
ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ยคะ
เขามาบูชาอารตีบูชาไงงานเขาจะเริ่ม6 โมง 6:30ครับ 6:30ก็จะมี คนเต็มหมดนะครับเต็มหมดพวกนักท่องเที่ยวสักพักนี่เรือก็จะเต็มหมดนะครับ เต็มหมด ประชาชนไม่เคยเหือดแห้งฉะนั้นอินเดีย เมืองพาราณสีนั้นเป็นเมืองไม่เคยหลับไหล มีทุกวันครับเนี่ยตรงนี้ครับมีทุกวัน เรียกว่าอารตีบูชา มีทุกวันไม่เคยขาดนะครับ เป็นโควิดเขาก็ไม่กลัวเพราะมันไม่มี มันไม่มี แล้วมีการบูชา คือว่า <coughs> นี่ทุกวันนี้เขาก็มีเรือท่องเที่ยวครับก็เริ่ม มีนักท่องเที่ยวมีอะไรแต่ก่อนก็ใช้เรือเล็กใช้เรือเล็ก อันนี้เขาก็เริ่มที่จะมีการ มาดูมาเข้าใจในส่วนที่ ก็เรียกว่าวิถีชีวิต มาให้เข้าใจในความเชื่อ ตั้งแต่เกิดจนตายก็อาศัย แม่น้ำ เขา ออกทีวีให้ประชาชนได้ดู ก็เป็นลักษณะวิถีชีวิตที่ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ทางนู้นนะครับอีกมีท่าหนึ่งนะครับท่าผ้าเผาศพทางนู้นนะครับ เน้นเป็นท่าดิจันยิกาคาดเป็นท่าที่คนจนหรือว่าเป็นพวกวรรณะต่ำ ก็จะเผาทางนู้นทางนู้นส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ ของ วรรณะสูงอันนี้ก็เป็นพระราชวังครับที่เห็นไปเนี่ย พระราชวังเยอะนะครับเพราะว่าพระราชาก็ มาสร้างพระราชวังไว้เพื่อตัวเองมาบูชาสักการะ ก็จะได้ มีที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาของตัวเอง ของ เมืองของตัวเองฉะนั้นก็ถือว่าเป็น ความยิ่งใหญ่ความยิ่งใหญ่ เขาเริ่มนั่นแหละนะ เนี่ยเวลาน้ำมาท่วมหมดนะครับทรายทั้งหมดเนี่ยท่วมหมดเลย เป็นว่าวไม่ใช่ ก็เป็นลักษณะ ที่เรามาได้สัมผัสมาเห็นเข้าใจ เราก็จะได้ รู้ว่าวิถีชีวิต เขาอยู่ได้อย่างสบาย วิถีชีวิต
ลึกสุดในกี่เมตรครับเนี่ย
ประมาณ20 เมตรนะครับ
20 เมตร
ครับก็เรือใหญ่มันวิ่งได้ครับ
อ๋อ
เรือใหญ่วิ่งได้
ลึกพูดแล้วเนาะ20 เมตรแต่ผม
ลึกนะลึก ก็เป็น โน่นมหาลัยตมาอยู่ทางโน้นนะที่เห็นโดมแดงๆเรือ แหลมๆน่ะมหาลัย ประมาณนี้ไป2 กิโล มหาลัยบรรณรัฐฮินดู University เป็นที่น้ำจะไหลจากทางทิศใต้ขึ้นทางทิศเหนือปกติจะไหลจากทางทิศเหนือลงทิศใต้ แต่ว่ามีในละแปลกกว่าเพื่อนเขา แปลกกว่าเพื่อนเขา
อย่างนี้แบบ
กินคิวเอาลอยกระทงตรงนี้ก็ได้มั่งไป ลอยกระทงก็ได้โอเค เดี๋ยวเราจะลอยกระทงนะเดี๋ยวนี้ลอยกระทง